หน้าหนาวที่อากาศเย็นแล้วก็แห้งแบบนี้นะคะทำให้ผิวเราเนี่ย ขาดความชุ่มชื้นมากๆเลย เพราะฉะนั้นนะไอเทมที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวนี้เลยจ้าไฮยาวิตามินซีเซรั่มนะคะชโลมไปเลยเช้าเย็นนะคะ รับรองผิวมีความชุ่มชื้น ขาวกระจ่างใสนะคะ ไกลฝ้าไกลกระ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ผิวหน้าไม่แห้งแตกไม่ลอกนะคะ ในช่วงหน้าหนาวนี้แน่นอนนะคะ ผิวหน้าจะยังดูชุ่มชื้นอิ่มน้ำเหมือนเดิมเลยจ้ะ ทาได้ทั้งริมฝีปากแล้วก็รอบดวงตาเลยนะคะ ลูกค้าที่ใช้นะคะ ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ตัวนี้ดีจริงๆนะคะ ในเรื่องของความชุ่มชื้น แต่ไม่ทำให้ผิวหน้ามันนะคะ หน้าเงาหน้าใสหลังใช้ และไม่เคยมีใครที่ใช้แล้วกลับมาซื้อแค่ขวดเดียวเลยค่ะ